จะปล่อยให้เจ้าหมอนี่ประกอบพิธีอัญเชิญสำเร็จไม่ได้เด็ดขาด ไม่ว่าอย่างไงก็ต้องหยุดเอาไว้ให้ได้ เอานี่ไปกินซะ อ่าเออ เอ๊ะ <laughs> สายไปแล้วหญิงงู พลังพลังของมหาบาปกำลังมาแล้ว ชินี่เมื่อเป็นแบบนี้ก็ต้องฆ่าทิ้งลูกเดียวแล้วนะ อย่ามาโกรธฉันก็แล้วกัน เตรียมตัวเตรียมใจซะ อะอะ ขนาดถูกหั่นเป็นชิ้นๆแล้วยังไม่ตายอีกงั้นเหรอ อีบ้าเอ้ย เหมือนจะไม่ทันแล้วสินะ มหาบาปแห่งความตะกละ เบเซบับ ร่างไม่สมบูรณ์ ออร่าที่ปล่อยออกมาพอๆกับเจ้างูยักษ์นั่นเลยอะ งั้นก็เอานี่ไป <laughs> ฮะ ไม่ได้ผลเลยอย่างนั้นเหรอ ในเมื่อโคลนทมิฬใช้ไม่ได้ งั้นก็ต้องใช้คาถาสู้แหละนะ อัตราปลดปล่อย ศูนย์จุดศูนย์สองห้า เท่า ปะโถเอ้ย ลืมไปสนิทเลยว่าค่าปลดปล่อยของเรามันต่ำซะเหลือเกิน แล้วทีนี้ทำยังไงดีละเฮ้ย ต่อได้คาถายังไงก็ไม่ได้ผลแน่ ก็แง่ล่ะ ค่าปลดปล่อยของเราเนะมันต่ำเตี้ยเรียดินสักขนาดนั้นดิ แบบนี้ก็มีแต่ต้องลองเสียงไร่ซ้อนกันดูแล้วล่ะนะ มันลองกันสักตั้งเซ อัตราการปลดปล่อย ศูนย์จุดศูนย์เก้าห้า เท่า เอ๊ะ บ้าเอ้ย ดันแรงกว่าที่คิดไว้เยอะเลย ทางนั้นมันโกดังที่เคยเป็นสถานที่ที่ประกอบพิธีนี่ โอ้ย ระเบิดนั่นมัน เอ่อ อย่าบอกนะว่าเป็นพวกเดียวกับพวกเจ้าเนี่ย ที่นายกำลังหาว่าฉันเป็นพวกเดียวกับสัตว์ประหลาดพวกนี้อย่างนั้นเหรอ ดูจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ ไอแอสสุดหล่อด้วยนะครับ